สธรณรงค์กำจัดโรคพยาธิใบไม้ตับ ลดมะเร็งท่อน้ำดี หลังพบสถิติล่าสุดปี ห้าสี่ เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งท่อน้ำดีเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย มากที่สุดในภาคอีสานและภาคเหนือกระทรวงสาธารณสุข แถลงข่าวโครงการมหกรรมรณรงค์สัญจร การกำจัดโรคพยาธิใบไม้ในตับ ลดมะเร็งท่อน้ำดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังพบผู้ป่วยโรคพยาธิใบไม้ในตับ มากที่สุดภาคอีสาน ร้อยละสิบแปด ภาคเหนือร้อยละสิบ ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี และมีรายงานผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับ และท่อน้ำดีในตับ สูงสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผู้เสียชีวิตจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสี่ ราย เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายแพทย์วิชัยเทียนถาวร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยดร.นายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์ อธิบดีกรมควบคุมโรค แถลงข่าวมหกรรมรณรงค์สัญจร การกำจัดโรคพยาธิใบไม้ตับ ลดมะเร็งท่อน้ำดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายแพทย์วิชัยกล่าวว่า โรคพยาธิใบไม้ในตับยังคงส่งผลกระทบต่อประชาชนชาวไทย ทั้งต่อภาวะสุขภาพ เศรษฐกิจและสังคม ซึ่งองค์การอนามัยโลกได้จัดอันดับพยาธิใบไม้ในตับ และมะเร็งท่อน้ำดีเป็นโรคสำคัญ และยอมรับให้โรคพยาธิใบไม้ในตับ เป็นสาเหตุที่สำคัญ ในการเป็นสารก่อมะเร็งที่ทำให้เกิดมะเร็งท่อน้ำดี จากข้อมูลศึกษาพบว่าผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดีในตับ สูงถึงปีละประมาณ สองหมื่นแปดพัน ราย กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดยุทธศาสตร์การทำงานอย่างบูรณาการ ทั้งด้านการรณรงค์ป้องกันโรคพยาธิใบไม้ในตับ การค้นหาและรักษาผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีในระยะต่างๆ การพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบครัวผู้ป่วย การศึกษาวิจัย และการมีส่วนร่วมของชุมชนทุกส่วนภาค ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน โดยกำหนดพื้นที่สำคัญในการดำเนินงาน ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ที่มีปัญหาผู้ป่วยมากลำดับต้นๆของประเทศ